ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเคล้าหว่านเอ่อ BN Turbo ของเรานะครับว่าเป็นยังไงครับ อันนี้ อันดับแรกเลยก็คือ เราเอานำภาชนะ ที่มารองพื้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็กรอง ปุ๋ย ที่เราใช้นะครับ อันนี้คือปุ๋ยยูเรียแล้วก็ ปุ๋ยดินระเบิดนะครับอันนี้ที่เราใช้อยู่ ลองดูนะครับว่าสอง สอง สองปุ๋ยสองตัวเนี่ยครับเราใช้วิธีการเคล้าหว่านเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะละลายเราใช้วิธีการง่ายๆคือ หมักรวมใส่ในขวดไว้ก่อนนะครับสามตัวนี้ครับสามตัวนี้เราจะหมักรวมกัน นี่นะครับ สามตัวนี้ครับเราหมักใส่ขวดนี้รวมกันเลย วิธีการใช้ง่ายๆก็คือ ปุ๋ย เราไม่ได้เน้นตรงปุ๋ยนะครับเราเน้นจำนวนไร่ พืชจะกี่ไร่ก็ตามก็ใช้ตามจำนวนอัตราส่วนที่อยู่ตามด้านหลังขวดนี้เลยนะครับขวดไคโตซานนี้เลยครับ แล้วเรามาเค้ารวมกัน เดี๋ยวเราเค้าให้ดูกันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือโรย โรย ในเมื่อเราหมักรวมเสร็จแล้วปุ๊บแล้วเราก็นี่ครับ ใส่ขวดรวมเลย นี่นะครับ นี่ครับแล้วเดี๋ยวโรยไปในปุ๋ยนี้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็โรยไปที่ปุ๋ยนี้เลยครับ โรยไปให้ทั่ว ไม่ต้องกลัวละลายครับอันนี้ วีซ่ามิกของเรามีหน้าที่ในการเคลือบเหมือนกับคล้ายไปเคลือบแว็กกับเม็ดยูเรียแล้วก็ปุ๋ยดินระเบิดด้วยนะครับ ที่เราใช้อันนี้คือตัวอย่างนะครับคือที่เราใช้อยู่ก็คือตอนนี้ใช้ยูเรียตากระต่าย นี่นะครับ ยูเรียกระต่ายสี่หกศูนย์ศูนย์อันนี้คือเราหว่านปุ๋ยรอบแรกนะครับแล้วก็ใช้ เอ่อปุ๋ยดินระเบิดยี่ห้อนี้นะครับนี่เราแค่ตัวอย่างนะครับแล้วก็ หรือว่าเราจะใช้ยี่ห้ออื่นก็แล้วแต่ครับทำวิธีเดียวกันครับแบบนี้ นะครับ แล้วก็ เคล้ารวมกันให้หมด นะครับหลังจากโรยเสร็จแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำหน้าที่การเคล้าครับก็คือสับรวมๆกัน นะครับ นี่คือวิธีการเคล้าหว่านของเรา นอกจากเอาไปฉีดแล้วเรายังสามารถเคล้าหว่านได้นะครับนี่ครับเราก็เคล้าไปทั่วๆลักษณะเม็ดเนี่ยนะครับเนี่ยเม็ดจะเปียกเปียก ลักษณะแบบเนื้อเม็ดจะเปียก เนี่ยนะครับ จะรู้สึกเปียกๆน้ำนิดนึง ซึ่งมันจะเคลือบกับยูเรีย เนี่ยนะครับ ยูเรียจะไม่ละลายนะครับเนี่ย สังเกตจากมือผมนะครับเนี่ยจะ เป็นเมือกๆเนี่ยครับเราก็เคล้าหว่านอย่างนี้ พอเคล้าหว่านเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ตักใส่กระสอบเข้าที่เหมือนเดิมแล้วก็นำไป ฉีดพ่นได้เลยครับหรือถ้าไม่งั้นก็ ทิ้งไว้ค้างคืนก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยเช้าก็ไปหว่านอีกทีก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของ เอ่อผู้ใช้แต่ละท่านนะครับ นี่นะครับ เห็นด้านล่างครับเนี่ยจะมีเยิ้มๆครับพักเดียวครับแล้วมันก็จะเคลือบ เคลือบแว็กไปกับยูเรียทั้งหมดไม่มีการละลายครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าไอ้ที่เป็นน้ำน้ำนี่จะทำให้ยูเรียละลายไม่อันนี้ไม่ไม่ละลายนะครับ เนี่ยนะครับ นอกจากการเคล้าหว่านแล้วเราสามารถที่จะนำ ยาผงหรือว่า ยาชนิดผงที่เป็นเพื่อกันแมลงป้องกันเชื้อราอะไรเงี้ยครับสามารถผสมไปได้เลยแล้วหว่านครั้งเดียว ซึ่งจะทำให้ซึ่งจะ สามารถในการลดต้นทุนในการ ฉีดได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาหว่านไปแล้วปุ๊บโอกาสที่แมลงจะมาลงนั้นก็คือน่าจะน้อยลงครับ หรือไม่บางทีก็ไม่มีเลย นะครับ ลองสังเกตดูได้ครับ ถ้าใครได้ลองใช้วิธีนี้แล้วลองสังเกตดูจากต้นพืชนะครับหรือว่าต้นข้าว แมลงก็จะไม่ค่อยลงครับ ครับผม นะครับพอเสร็จจากตรงนี้แล้วเราก็กรอกใส่กระสอบแล้วนำก็เอ่อ เอาไป ใส่กระสอบที่เดิมแล้วเราก็เราก็นำไป หว่านปุ๋ยได้เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ